มิชลินเผยผลทดสอบเบื้องต้นยางบัญญาย่าไม่พบความผิดปกติแต่ปริศนาการสั่นยังไร้คำตอบ ข้อมูลการขับขี่ของเฟมินอาริแกทำมาร์ค มาร์เกซหวั่นใจ เปกโกบัญญาย่าถึงกับไปไม่เป็นข้อมูลหลัง race ออสเตรียเผยฟอร์ม drop หนักเกินคาด บอส ducati ของขึ้นซัดบัญญาย่าฟอร์มออสเตรียสุดน่าผิดหวัง กลับมาพบเจอกันเป็นประจำครับกับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันอย่างเป็นประจำก่อนไปรับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม 94 Gaming กันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมสวัสดีครับอยู่กับผม 94 Gaming หากใครกำลังเบื่อปัญหาโฆษณากวนใจเราขอแนะนำ ยูทูบ พรีเมี่ยม กับโปรสุดพิเศษราคาเริ่มต้นแบบเบาๆแค่หลักสิบเท่านั้นแถมยังต่ออายุเมลเดิมได้รับประกันตลอดการใช้งานและก็มีแอดมินบริการตลอดสนใจสอบถามเพิ่มเติมติดต่อไปได้เลยครับที่ @doggypm แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง 94 Gaming ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้รับบริการแบบสุดพิเศษกันเลยทีเดียวซื้อเหอะซื้อได้แล้วซื้อกันเยอะๆครับเขาจะได้จ้างผมต่อ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกครับมิชลินเผยผลทดสอบเบื้องต้นยางบัญญาย่าไม่พบความผิดปกติแต่ปริศนาการสั่นยังไร้คำตอบ กลายเป็นประเด็นร้อนของศึก MotoGP ที่ออสเตรียไปเต็มๆครับเมื่อฟรานเชสโกบัญญาย่าเจอฝันร้ายใน sprint race จนต้องออกจากการแข่งขันกลางคันแต่ล่าสุดครับผมทางมิชลินครับออกมาเปิดเผยผลทดสอบเบื้องต้นแล้วครับว่าไม่พบความผิดปกติใดๆในตัวยางของฟรานเชสโกบัญญาย่า บัญญาย่าครับออกสตาร์ทจาก grid แถวหน้าอันดับที่สามครับแต่ด้วยตำแหน่งที่อยู่ฝั่งสกปรกของ track ทำให้รถเสียอาการตั้งแต่ต้นคล้ายกับที่เฟอร์มินอาริแกครับสตาร์ทจาก grid ที่หกเจอเข้าเหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่ดาวรุ่งสังกัดเกรซินี่ครับฟื้นตัวได้รวดเร็วไล่แซงกลับมาจนจบอันดับที่หกพร้อมทำเวลาต่อรอบติดกลุ่มที่เร็วที่สุดของสนามในขณะที่เปกโกบัญญาย่าครับเจอเหตุการณ์เลวร้ายต่อเนื่องก่อนต้องยกธงขาวออกจากการแข่งขันในรอบที่แปดจากทั้งหมดสิบสี่รอบ หลัง race ครับผมเจ้าตัวออกมาเผยถึงอาการของรถอย่างละเอียดครับว่าตั้งแต่รอบ warm up ครับผมรู้สึกถึงแรงยึดเกาะด้านหลังที่แปลกมากแล้วพอเริ่ม race ครับก็มีอาการลื่นเยอะมากหลังผ่านไปเพียงแค่สามรอบครับยางหลังก็เหมือนหมดไปเลยรถมันสั่นแรงมากครับผมในทางตรงจนถึงโค้งที่หนึ่งครับผมแทบไม่มีเบรกเลยครับเพราะการสั่นทำให้แผ่นผ้าเบรกเปิดออกสุดท้ายครับผมผมก็ต้องหยุดเพราะมันเสี่ยงมากเกินไปทั้งที่จริงๆแล้วครับผมผมคาดหวังว่าจะได้ลุ้นโพเดียมแต่กลับกลายเป็นว่าทุกอย่างไม่เป็นไปตามหวังเลย ทางด้านเปียโรทารามัสโซครับผมหัวหน้าทีมของมิชลินครับยืนยันว่าได้เริ่มการสอบสวนทันทีพร้อมทำงานร่วมกับ ducati เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงโดยเขาว่าผมได้บอกว่าเปกโก้บ่นเรื่องการยึดเกาะด้านหลังครับเราจึงกำลังตรวจสอบข้อมูลร่วมกับทีมทั้งจากตัวรถและก็ตัวยางนักแข่งหลายคนเจอปัญหานี้ครับแต่ของเปกโก้หนักที่สุดเราจะค้นหากันต่อครับแล้วก็จะแจ้งให้ทราบทันทีที่ได้รับคำตอบ แต่ล่าสุดครับผมมิชลินออกมาอัปเดตอย่างเป็นทางการครับสามข้อในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับซึ่งสรุปได้ว่าหนึ่งครับยางของบัญญาย่าเพิ่งถูกผลิตเมื่อสองเดือนก่อนผลิตในลายเดียวกันเครื่องจักรเดียวกันวัสดุเดียวกันและก็ไม่พบความผิดปกติใดๆ สองครับการวิเคราะห์ข้อมูลช่วงสี่รอบแรกไม่พบความแตกต่างในเรื่องของอุณหภูมิการยึดเกาะหรืออัตราการ spin ครับเมื่อเทียบกับรถ ducati คันอื่นๆ สามครับจะมีการตรวจสอบเชิงลึกเพิ่มเติมที่สำนักงานใหญ่เพื่อหาต้นตอของอาการสั่นทั้งในมุมของตัวรถและก็ตัวยางครับการ ดี เอ็น เอฟ ใน sprint race นี้ครับผมทำให้สถิติชนะต่อเนื่องสามปีติดที่เรดบูลริงของบัญญาย่าต้องหยุดลงทันทีครับโดยชัยชนะครั้งนี้ครับผมก็ตกเป็นของเพื่อนร่วมทีมอย่างมาร์ค มาร์เกซ ก็คงต้องรอดูจากทางมิชลินกันต่อไปครับว่าสรุปแล้วครับอะไรคือต้นตอปัญหาของบัญญาย่ากันแน่เพื่อนๆล่ะครับผมคิดว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ฟอร์มในสนามนี้ของบัญญาย่าแย่แบบนี้คอมเมนต์มาคุยกันครับ ข่าวต่อมาครับข้อมูลการขับขี่ของเฟมินอาริแกทำมาร์ค มาร์เกซหวั่นใจ มาร์ค มาร์เกซครับผมยอดนักบิด ducati เจ้าของชัยชนะออสเตรียนกลางปีครับยอมรับตรงๆว่าเขารู้สึกกังวลครับเมื่อเห็นชื่อของเฟมินอาริแกโผล่ขึ้นมาไล่หลังในช่วงท้าย race หลังจากที่ได้วิเคราะห์ข้อมูลและพบว่าดาวรุ่งเกรซินี่รายนี้เก็บยางได้ดีกว่ารุ่นพี่ ducati ทุกคน การแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับมาร์ค มาร์เกซปิดฉากด้วยการคว้าแชมป์กลางปีที่หกติดต่อกันและเป็นแชมป์สนามที่เก้าของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า พร้อมทำแต้มหนีในตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพออกไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสองคะแนนแต่ชัยชนะครั้งนี้ครับผมไม่ได้มาแบบสบายๆครับเพราะว่าเขาต้องไล่บทกับมาโคเบซิกี้ของอพิเลียอยู่พักใหญ่ก่อนจะเจอแรงกดดันชุดใหญ่จากเด็กใหม่สุดห้าวอย่างเฟมินอาริแกที่เร่ง speed ท้าย race จนเร็วกว่าแชมป์โลกถึงครึ่งวินาทีต่อรอบมาร์ค มาร์เกซครับผมเล่าถึง moment ที่ทำให้ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวครับว่าตอนแรกครับผมเห็นว่ามีใครสักคนกำลังไล่มาแต่ยังไม่รู้กับผมว่าเขาเป็นใครจนกระทั่งผมแซงมาโคเบซิกี้ได้แล้วหันไปเห็นว่าเป็นอาริแกตอนนั้นต้องบอกเลยครับว่าผมเริ่มกังวลแล้วครับเพราะว่าเมื่อวันเสาร์ครับเราวิเคราะห์ข้อมูลของนักบิด ducati ทุกคนและอาริแกก็คือคนที่รักษายางได้ดีที่สุดไม่เพียงแค่นั้นครับระหว่างศึกชิงตำแหน่งกับมาโคเบซิกี้มาเกสถึงกับต้องยอมถอยเกมกลาง race เพราะรู้ตัวว่ากำลังเผายางหลังมากเกินไปครับโดยมาร์คมาเกสกับผมบอกว่าการที่ต้องวิ่งตามมาโคเบซิกี้ตลอดครับทำให้ผมเบรกไม่ได้อย่างที่อยากทำผลก็คือยางหลังถูกใช้งานหนักเกินไปครับโดยเฉพาะตอนออกจากโค้งผมเลยต้องยอมผ่อนเกมกลาง race หายใจลึกๆครับแล้วเก็บแรงไว้ค่อยบุกใหม่ช่วงท้ายท้ายที่สุดครับผมกลยุทธ์อดทนรอโอกาสก็ได้ผลครับมาเกสกลับมาระเบิดฟอร์มในสามรอบสุดท้ายจัดการคุมจังหวะรักษาระยะห่างจากอาริแกและคว้าแชมป์ได้แบบหืดจับเล็กน้อย โดยมาร์ค มาร์เกซครับผมทิ้งท้ายว่าไม่คิดเลยครับผมว่าจะมีคนนอกโผล่มาพร้อม pace ระดับนี้แต่เฟมินอาริแกครับผมทำให้ผมเซอร์ไพรส์มากจริงๆงานนี้ครับผมแม้แชมป์จะตกเป็นของมาร์ค มาร์เกซแต่ดาวรุ่งอย่างอาริแกครับผมก็ส่งสัญญาณดังชัดเจนครับว่าเขาไม่ใช่แค่ตัวแถมใน grid start อีกต่อไปเพื่อนๆล่ะครับผมคิดเห็นยังไงกับผลงานของอาริแกในสนามนี้บ้างคอมเมนต์มาคุยกันครับ ข่าวต่อมาครับเป็กโก้ถึงกับไปไม่เป็นข้อมูลหลัง race ออสเตรียเผยฟอร์ม drop หนักเกินคาดฟรานเชสโก บัญญายาครับผมนักบิดทีมโรงงาน ducati ต้องเจอกับความจริงอันโหดร้ายครับหลังมองย้อนดูข้อมูลตัวเองจากศึกออสเตรียนโมโตจีพีเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาถึงขั้นเจ้าตัวเอ่ยปากครับว่าไม่เข้าใจเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับฟอร์มของตัวเอง race ที่เรดบูลริงครับผมจบลงด้วยอันดับที่ แปด ครับสำหรับบัญญายาในขณะที่เพื่อนร่วมทีมอย่างมาร์ค มาร์เกซกวาด double แชมป์ทั้ง sprint race และ full race ต่อเนื่องเป็นสนามที่ หก ติดต่อกันซึ่งตอกย้ำช่องว่างระหว่าง สอง นักบิด ducati ได้อย่างชัดเจนแม้ใน race วันอาทิตย์ครับบัญญายาจะหลีกเลี่ยงปัญหาสตาร์ท sprint ที่เล่นงานเขาใน sprint race ก่อนหน้าแถมยังสามารถกดเบรกแซงมาร์ค มาร์เกซและขึ้นนำมาร์คได้ในช่วงแรกแต่เมื่อการแข่งขันดำเนินต่อไปครับฟอร์มของเขากลับ drop ลงเรื่อยๆจนไม่เหลือเค้าความแรงเหมือนที่แสดงออกมาในรอบซ้อมในวันศุกร์เลยล่ะครับสิ่งที่น่าช็อกกว่านั้นก็คือเมื่อเจ้าตัวไปดูข้อมูลหลัง race ครับกลับพบตัวเลขที่ไม่อยากจะเชื่อสายตาซึ่งบัญญายาครับผมเปิดใจกับ ที เอ็น ที Sport ครับว่าผมไม่รู้จริงๆครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมก็สตาร์ทได้ดีนะครับดีกว่ามาร์ค มาร์เกซด้วยซ้ำแต่ผมกลับช้ากว่าพวกข้างหน้าผมลองเทียบข้อมูลกับปีที่แล้วทั้งระยะเวลา race ปีที่แล้วผมเร็วกว่า สิบสอง วินาทีและถ้าเทียบกันตรงๆครับผมน่าจะคว้าแชมป์ได้ด้วยซ้ำแต่มันกลับไม่เป็นแบบนั้นเลยครับมันแปลกมากครับความรู้สึกตอนนี้ก็คืออธิบายอะไรไม่ได้จริงๆครับผมไม่คงเส้นคงวาบาง section ผมเร็วที่สุดมี pace ที่ยอดเยี่ยมครับแต่พอแข่งจริงแล้วผมกลับช้ามากจบที่ แปด ครับมันไม่เข้าใจจริงๆครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นสำหรับบัญญาย่าครับศึกที่ออสเตรียไม่เพียงทำให้สถิติส่วนตัวถูกตั้งคำถามครับแต่ยังสะท้อนให้เห็นครับว่าการต่อสู้เพื่อไล่ล่ามาร์ค มาร์เกซและเหล่าคู่แข่งแถวหน้าในปีนี้อาจไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนเดิมอีกต่อไปเพื่อนๆล่ะครับผมคิดว่าหลังจากนี้ครับบัญญาย่าจะกลับมาคืนฟอร์มได้หรือไม่คอมเมนต์มาคุยกันครับข่าวต่อมาครับบอส ducati ของขึ้นซัดบัญญาย่าฟอร์มออสเตรียสุดน่าผิดหวังศึกออสเตรียนกลางปีครับผมต้องกลายเป็นเวทีแห่งความผิดหวังของฟรานเชสโกบัญญาย่าเมื่อจีจีดาเลนยาครับผมบอสใหญ่ของ ducati ออกมาเปิดปากแรงถึงฟอร์มของลูกทีมครับว่าต่ำกว่ามาตรฐานมากๆและเรียกการแข่งขันครั้งนี้ว่าเป็นโอกาสที่ถูกทิ้งไปเปล่าๆตลอด สาม ปีที่ผ่านมาครับบัญญาย่าคือเจ้าพ่อแห่งเรดบูลริงด้วยชัยชนะสุดเหนือชั้นถึงสองครั้งติดต่อกันและถูกคาดหมายว่าจะเป็นตัวเต็งแชมป์ในปีนี้โดยเฉพาะหลังเพื่อนร่วมทีมอย่างมาร์ค มาร์เกซครับผมออกมาฟันธงครับว่าเปกโก้คือคู่แข่งหลักในวันอาทิตย์ เริ่ม race มาครับบัญญาย่าพุ่งขึ้นไปถึงอันดับที่สองไล่บี้มาเกซได้อย่างดุเดือดแต่หลังจากนั้นครับผมทุกอย่างก็พังลงรถของเขาช้าลงอย่างเห็นได้ชัดจนหลุดกลุ่มนำและถลายลงไปจบในอันดับที่แปดตามหลังมาร์ค มาร์เกซอยู่ถึง สิบสองจุดสี่ วินาทีจากระยะเวลา ยี่สิบแปด รอบเต็มครับ สิ่งที่น่าผิดหวังก็คือเจ้าตัวเองครับยังอธิบายไม่ได้ครับว่าทำไมฟอร์มถึง drop ขนาดนี้ขณะที่ลุงจีจี้ครับผมได้ให้สัมภาษณ์แบบไม่อ้อมค้อมครับกับสกายอิตาเลียครับว่า ทุกๆ race ที่ผ่านไปครับคือโอกาสที่เสียเปล่าในการพัฒนาตัวเองเปกโก้มีสุดสัปดาห์ที่ดีในรอบซ้อมทั้งหมดแต่วันนี้ครับการแข่งของเขาคือคำจำกัดความของคำว่าน่าผิดหวัง บัญญาย่ากำลังเจอปัญหาทั้งซีซั่นกับ จี พี ยี่สิบห้า ครับโดยเฉพาะลักษณะการเบรกที่ไม่เข้ากับสไตล์การขี่ของเขาซึ่งก่อน race ที่ออสเตรียครับเจ้าตัวยังย้อนดูเทปเก่าและบอกว่าไม่มีอะไรใกล้เคียงเลยกับการขับขี่ในปัจจุบันเมื่อเทียบกับปีก่อนๆหลังจาก race วันอาทิตย์ครับบัญญาย่าพูดกับ ดี เอ แซด เอ็น ครับแบบหมดความอดทนครับว่าผมโฟกัสแบบเต็มที่มาตลอดครับไม่เคยเสียสมาธิเลยครับแต่วันนี้ครับผมเร่งเครื่องไม่ได้เลยทุกคนแซงผมตอนออกโค้งหมดผมหวังว่า ducati จะอธิบายสิ่งนี้ให้กับผมได้เพราะความอดทนของผมมันใกล้หมดแล้วจริงๆครับ ปัจจุบันครับผมบัญญาย่าหล่นไปไกลถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดแต้มตามหลังมาร์ค มาร์เกซในตารางแชมเปี้ยนชิพและยังตามหลังอเล็กมาร์เกซอยู่ห้าสิบห้าแต้มในการลุ้นอันดับที่สองก่อนเข้าสู่สนามถัดไปที่ฮังการีในสุดสัปดาห์หน้าครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันอย่างเป็นประจำสุดท้ายนี้ครับผมก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เก้าสิบสี่ Gaming กันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ